ความไม่สงบในเมืองกำลังเกิดขึ้นคาวระวังตัวไว้ โอเคภารกิจต่อไป โอเค quest ต่อไปอะไรแขวนธงชาติ3ผืนตรงทางเดิน เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะ อุ้ยอะไรเมื่อกี้คืออะไร อุ้ยเสียงอะไร โอ้โหสงคราม ไอ้เชี่ยสงครามกลางเมือง โอ้โหไททันมันเนี่ยตัวโคตรใหญ่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เชี่ยโหดร้ายว่ะแบบโหดร้ายเหี้ยๆเลยอะ เร่งเวลาหน่อยโอ้โหโหดร้ายโคตร รับโทรศัพท์โอเคโอเคโอเค มีอะไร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  คำสั่งกระทรวงความไม่สงบในเมืองมันอันตรายเกินไปที่จะออกไปข้างนอกอยู่ในความสงบแล้วก็ซ่อมแซมทุกอย่างที่พังในบ้านซะคุณมีเวลา2 วัน โอเคเชี่ยบังคับให้กูซ่อมด้วย กูเริ่มจากมึงก่อนเลย แป๊บหนึ่งนะต้องใช้อะไรอ่ะ ต้องใช้อันนี้10 อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ใช่ปัญหา เอามา5 อันก่อนแล้วกัน แล้วก็ซ่อม ใช้500เลยเหรอ มันผิดกฎหมายนะที่จะอ่านหรือเป็นเจ้าของหนังสือ ไอ้เชี่ยอ่านหนังสือไม่ได้แล้วอะ หนักแล้วอะ อุ๊ยต้องใช้อันนี้ โอเคดีผมซื้อมาแค่5 อันดีผมไม่ซื้อแบบ สุรุ่ยสุร่ายโอเคเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย ซ่อมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดแล้วกูจะได้อะไรเป็นรางวัลล่ะ กูไม่ได้เลยทั้งนั้น อพาร์ตเมนต์ชั้น1โอเคต้องใช้เครื่องไม้วะท่านผู้ชมไอ้พวกนี้ ต้องใช้เครื่องไม้หมดเลย มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะเปิดเข้าไปเลย กูไม่ได้มาทำอะไรผิดกูแค่มาซ่อม โอเคนะ อ๋อต้องติดป้ายโฆษณาด้วยนี่ว่า โอเคติดป้ายโฆษณาชวนเชื่อไม่น่าจะใช่ปัญหาขนาดนั้นมั้ง แค่ติดไปติดไปอะ โอเคได้แล้ว1,000แล้วก็ซื้อมาอีก5 อัน1 2 3 4 4 อันสิใช่ไหม1 2 3 4 5 อันว่ะ ไม่มีใครอยู่โอเคโอเค ป้า ป้าอย่าเพิ่งมา ป้า ไอ้ป้า ฉันมาทำธุระที่นี่นะฉันต้องการซ่อมเฟอร์นิเจอร์ในอพาร์ตเมนต์ของคุณนะป้า โอเคเข้ามาเลย โอเคป้าขอบคุณครับ ป้าแม่งใจดีพูดง่ายว่ะ ขอซ่อมหน่อยนะขอซ่อมหน่อยนะ เฮ้ยลุงอะไรลุงอะไร ลุงตกใจอะไร โอเคป้าไอ้ลุงไม่มีอะไรหรอก อุ้ย ทำอะไรลุงทำอะไรลุงมีหนังสืออยู่ในครอบครองนะ ลุงอย่านะลุงอย่านะลุงแบบ ลุงหมกเมบเหรอหมกเมบเหรอ โอเคซ่อมเรียบร้อยข้อความใหม่คืออะไรอะพักอพาร์ตเมนต์ไหนก็ได้ราคาไม่แพง ข่าวด่วนหลายชั่วโมงที่ผ่านมามีการระเบิดเกิดขึ้นในสถานที่จัดการเก็บสินค้าบนถนนท่านผู้ชมไม่มีใครเสียชีวิตแต่ว่ามี15คนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้แล้วก็พรุ่งนี้เหมือนจะมีเมฆฝนด้วยนะ เขาว่าอย่างนั้น ต่อไปหาผู้เช่าหน้าใหม่อ่ะโอเคดอลล่าโนเอลครูสอนดนตรีต้องการหาอพาร์ตเมนต์ด่วนที่สุดอายุ29ปีน่าจะเป็นผู้หญิงแน่เลยกับไหลลีนบูตกลินนักศึกษามหาวิทยาลัยอายุ20ปีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องการเช่าห้องผมมารับคนนี้มาแล้วกันดอลล่าเพราะว่าเหมือนเขาต้องการหาอพาร์ตเมนต์ด่วนที่สุดนะ มาเลย ได้รับคำสั่งใหม่จากรัฐบาลใช่มันผิดอยู่แล้วเพื่อนถ้าพกอุปกรณ์อะเป็นอาวุธสงครามอะปืนกับปืนทำมืออะ ยังไงมันก็ผิด เอาละ สวัสดีดอลล่า ดอลล่าขอคุยด้วยหน่อยสิ คุณได้รับบิลใหม่ คาวสไตล์เราแจ้งทราบว่าลูกชายของคุณแพทริกถูกยกเลิกเนื่องจากการไม่จ่ายค่าธรรมเนียมการศึกษาดังนั้นเขาจึงถูกส่งไปยังเหมืองในฐานะโอ้ ไอ้เหี้ยลูกชายกูกลายเป็นคนเหมืองไปแล้วอันนี้เป็นผู้หญิงปะคุณต้องการอะไรคะ สวัสดีผมชื่อคาวแต่เป็นเจ้าของบ้านดอลล่าโนเอลยินดีที่รู้จักค่ะถ้าต้องการอะไรบอกได้เลยนะโอเคแน่นอนค่ะ ถามถึงข่าวสิมีอะไรใหม่เหรอแย่จังเลยฉันไม่มีอะไรจะบอกคุณเลยอะฉันไม่รู้จักใครที่นี่เลยฉันหนาวในวันแรกมากที่ฉันมาที่นี่ถามถึงชุดก่อนหน้านี้เหรอคุณมาจากไหนเหรอใครจะสนเหรอว่าฉันมาจากไหนที่สำคัญคือฉันอยู่ที่นี่ตอนนี้ฉันชอบที่นี่มันแออัดน้อยกว่าเมืองหลวงและทุกคนก็มีงานทำฉันชอบที่นี่คุณชอบที่นี่ไหม ก็ชอบนะเห็นไหมเรามีหลายอย่างเหมือนกัน ไอ้ดอลล่าโนเอลนี่มัน เด็กสาวกับดวงตาสุดเศร้า ผมว่าผมเปิดอพาร์ตเมนต์เพิ่มอีกห้องนึงดีกว่า โอเค แล้วก็ย้ายเข้า เอานักเรียนหนุ่มเข้ามา ขอคุยกับลูกชายหน่อยเป็นไงมีงานทำแล้วสิลูก คนเหมืองอะเนาะ ว่าไงพ่อ ถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นพ่อผมถูกพักการเรียนและส่งไปทำงานที่เหมืองนะผมไม่อยากเป็นคนงานเหมืองพ่อใจเย็นลูกทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยคิดดูนั่น1 ปีอะลูกจะได้รับเงินเพียงพอสำหรับการเรียนของลูกทั้งหมดเลยนะผมไม่ได้เคยคิดถึงเรื่องนั้นเลยแต่ว่าปีนั้นผมก็ต้องมีชีวิตรอดอยู่ดีอะพ่อลูกอาจจะยังเด็กนะแต่ลูกเป็นผู้ชายแล้วลูกโตแล้วหยุดคร่ำครวญได้แล้วเข้มแข็งเข้าไว้ลูกโอเคพ่อผมจะทำให้มันดีผมจะทำให้มันดีที่สุด โอเคโอเคเราต้องปลอบใจลูกเว้ย อย่างน้อยมีงานทำอะ คิดในแง่ดีอะ What the hell the fuck is that นี่ใครอะไททันเหรอ กูรับใครเข้ามา กูละ เธอนอนไม่หลับเหรอ เอ๊ะกูว่ากูรับไททันเข้ามาวะ ผมพูดจริงนะ โอเคยังไม่มี quest ท่านผู้ชมยังไม่มี quest เรายังตาและแต่ได้อยู่ ว่าไงเพื่อน ตัวโตดีนี่สวัสดีผมชื่อขาวนะผมเป็นเจ้าของบ้านไหลลีนแล้วกันผมขอเรียกมันว่าไหลลีนนะผมเรียกมันในบูธกินแล้วกันไอ้บูธกิน ขอถามชื่อสิอ๋อลูกสาวของผมป่วยนะแล้วว่าเธอต้องการยาที่เป็นไปไม่ได้ที่นี่ยาชื่ออะไรนะริบอนเหรอริบอนแม่เรียกผมว่าฟลัน ผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันเรียนรู้ความหมาย อ้ยเฮ้ยกูจะถามชื่อใครสักคนกูต้องเสียคะแนนขายขี้หน้า300เหรอไม่เอาดีกว่าพูดคุยถึงเรื่องมหาลัย คุณมีความสามารถพิเศษอะไรหรือเปล่าวิชาเคมีเป็นมหาลัยที่ดีมากเลยและ เราสับกบเราสับกบที่แตกต่างกันแล้วก็ผสมอึบางอย่างลงในขวดจนกว่ามันจะเกิดฟองแล้วก็ควันผมไม่เข้าใจว่าการสับกบจะช่วยผมเป็นคนที่มีความสามารถในโลกนี้ได้ยังไงโอเคโอเคกูเข้าใจ ดูดไปก็โดนไอ้น้อง คุณได้รับข้อความจากรัฐบาลใหม่เหรอมันผิดกฎหมายนะที่จะสนับสนุน ที่จะไปที่บาร์ ยังไม่มีอะไรใหม่เอาดื่มเหล้าก็โดน เก็บหมดอะกูมีกล้องอะ ป้า เลิกบั๊กสักที ถ้าป้าไม่เลิกบั๊กผมเข้าห้องป้าไม่ได้นะ อุ้ยดื่มเหล้าก็โดน ขออนุญาตไขห้องก่อนเลย ผมว่าผมต้องติดกล้องตรงนี้เพิ่มอีกสักตัวไว้ท่านผู้ชม สวย ตรงนี้มันไม่มีกล้องเลยใช่ปะถ้าเอา คุณได้รับข้อความใหม่ แป๊บหนึ่งนะผมว่าสีภรรยาผมมันต้องการเงินที่จะไปซื้อร้านของชำอีกแล้วเชื่อผมปะ อุ้ยคืออะไรอะ ข่าวคุณซื้อวิทยุให้เราหน่อยได้ไหมฉันได้ยินข่าวตลอดเลยทางโทรศัพท์คืออะไรอะ แอนนาขอให้ผมเอาวิทยุไปให้เธอ พูดถึงเรื่องวิทยุ คุณซื้อวิทยุมาแล้วเหรอฉันเลือกจุดที่จะติดตั้งให้แล้วนะอ๋อไม่ผมยังไม่มีเวลามันยากขนาดนั้นเลยเหรอข่าว มันก็แค่วิทยุอ่ะมันวิทยุ เลยนะ นี่คือใครอ่ะ จอร์จดันตันเหรอ สวัสดีข่าวเชี่ยโคตรเท่เลยอ่ะอ๋อผมรู้จักทุกคนนะที่อยู่ในตึกแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเจอกับคุณเราไม่เคยรู้จักกันแต่หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้นะผมชื่อจอร์จแดนตันให้ผมช่วยอะไรล่ะผมจะไปสอบถามเขาผมคิดว่าคุณเป็นคนดีนะและเป็นคนที่ไว้ใจได้แล้วก็หลังจากนั้นผมอยากให้คุณทำอะไรที่สำคัญสำคัญนิดหน่อยนะให้ผมทำอะไรล่ะชายหนุ่มที่ชื่อว่าฟันเดนบูกินอาศัยอยู่ในตึกของคุณคุณเอากล่องนี่ให้เขาหน่อยได้ไหม ทำไมคุณไม่ทำเองล่ะฉันมีเหตุผลของฉันคุณจะรู้จักพวกเขาหลังจากที่คุณทำอันนี้ของฉันเสร็จโอเคไหมมีเงื่อนไขเพียงเรื่องเดียวอย่าเปิดกล่องโอเคนะคุณกำลังทำให้ผมสับสนนะในนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าคุณไม่กลัวเหรอว่าผมจะรายงานเรื่องนี้กับกระทรวงนะความกลัวทำให้คนแตกแยกครับฉันว่าลองได้เลยเรามีเป้าหมายที่ตรงข้ามกันสิ่งเดียวที่คุณรู้ได้ในตอนนี้ก็คือเราจะจ่ายเงินให้อย่างดีสำหรับเรื่องนี้โอเคนะคุณเห็นด้วยไหม มันคืออะไรอ่ะไอ้บล็อกเชียนี่มันคืออะไร ทิ้งศพซะนี่ผมว่าไม่น่าใช่นะผมว่ามันน่าจะแบบ ไม่รับอ่ะหยิบกล่องแล้วไปให้ฟัดหรือว่าเอากล่องไปที่ออฟฟิศของคุณเองเชื่อผมต้องรู้ก่อนนะว่ามันคืออะไรผมต้องรู้ทุกอย่างอ่ะในกล่องนั้นอ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะเอากล่องไว้ในออฟฟิศผมนะ เอากล่องมาเดี๋ยวผมจะทำตามที่คุณบอก ขอบคุณข้าวเราจะจ่ายหนี้ให้ โอเค น่ากลัวเป็นบ้า ว่าแต่นี่คืออะไรเปิดกล่องจดหมายหน่อยดิ มันคือเหมือนแบบมันเหมือนข่าวชวนเชื่อท่านผู้ชมมันเหมือนแบบว่ารัฐบาลเนี่ยจะ ประกาศผลว่าไอคนเนี้ยลีโอเนี่ยนายลีโอเนี่ยได้รับเงินรางวัลถึง 100,000 บาทเพราะว่าได้รับรางวัลจากการเป็นแรงงานประจำปีท่านผู้ชมซึ่งเขาเนี่ยทำงานมากว่า20ปีโดยไม่ละเมิดเลยเพียงครั้งเดียวเขาเป็นแบบความภาคภูมิใจของรัฐอะแล้วก็ยังมีโฆษณาชวนเชื่อก็คือพลเมืองทุกคนที่มีอายุงานมากกว่า15ปีอะสามารถเข้าไปจับฉลากได้เว้ยก็คือเหมือนแบบ โฆษณาชวนเชื่อ ให้คนไปทำงานอะ แต่ว่าก่อนอื่นเลย ก็ขออนุญาตนะครับ อุ้ยไอ้เหี้ยมึงอยู่เหรอ มึงตัวตั้งใหญ่ทำไมกูไม่เห็นนะ โอเค ไอ้เหี้ยติดลบ ติดลบมากๆผมว่าไม่ดีแน่เลยอุ้ยอ่านหนังสือก็โดนในเด็กขี้ย <laughs> ผมว่าติดลบมากๆไม่ดีแน่เลยแต่ว่าขอดูกล่องก่อนนะ ที่รักคุณก็อ่านหนังสือเหรอ มันมีวิทยุไหมอ่ะ ไม่ขายวิทยุว่ะอุ้ยขายนี่ว่ะมียาเสพติดด้วยยานอนหลับกับวิทยุไอ้เชี่ยนี่มันขายทุกอย่างไอ้เชี่ยมึง Google ปะเนี่ย กูพูดอะไรก็คือมึงรู้หมดเลย โอเคเราดูกล่องก่อนดีกว่าว่ากล่องมีอะไร มีอะไรวะ มีเสื้อห้องแลบกับหมวกแข็งคืออะไรอะแล้วก็มีปืนเหรอหมวกคนงานเหมืองที่มีเลขหมายประจำตัวแล้วก็ปืนพก โอเคแพทริกสไตล์ทำไมมันถึงเป็นของแพทริกสไตล์ ไม่เข้าใจโอเคโทรศัพท์สายเข้า ยอมรับสายส่วนตัว สวัสดีครับผมคาวสไตล์ผมกำลังพูดกับใครอยู่เหรอ นี่ไงที่ผมบอกคุณเคยได้ยินเรื่องของการจับสลากแรงงานแห่งชาติไหมผู้ชนะก็คือลีโอนะเรากำลังมองหาสถานที่ที่เรากำลังต้องการให้คุณมอบที่หลบภัยให้กับชายที่โชคดีคนนั้นมันจะมีประโยชน์อะไรกับคุณคุณเป็นใครในไม่ช้าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งล่อลวงนับต่างๆโจรและการฉ้อโกงเราต้องการที่จะช่วยหลังจากที่ย้ายเข้ามาคุณต้องโน้มน้าวเขาให้ลงทุนกับชัยชนะของเขาในการผลิตของเรา เหมือนคนพวกนี้เขาต้องการเงินจากรางวัลของชายคนนั้นเนี่ยท่านผู้ชมที่ได้ 100,000 บาทให้มาร่วมลงทุนกับเขาเว้ย เหมือนหลอกอะ โอเค เราต้องให้ที่อยู่กับไอ้นั่นแหละท่านผู้ชมเราต้องให้ที่อยู่กับลีโอเว้ย เพราะว่าไอ้สายที่เรารับมามันเหมือนจะหลอกใช้ลีโอให้ลงทุนในธุรกิจของมันเว้ย100,000 บาทเลยอะผมว่า100,000 บาทสำหรับที่นี่น่าจะแบบ เศรษฐกิจตอนนี้น่าจะเยอะมากเลยเพราะดูจากผมที่มีอยู่แค่ 4,000 อะ ผมเป็นถึงเจ้าของตึกเช่าอะ ไอ้เหี้ยผมเป็นเจ้าของตึกเช่าผมยังมีแบบ แค่เนี้ย ว่าไงขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม insomnia นี่คืออะไรอะโรคนอนไม่หลับเหรอเป็นอะไรหรือเปล่าดอลล่าร์นอนไม่หลับเหรอ ฉันมาขัดจังหวะอะไรคุณหรือเปล่าอ๋อไม่ผมแค่ถามเฉยๆ ฉันมีปัญหาในการนอนไม่หลับนะทันทีที่ฉันหลับตาฉันก็เริ่มคิดถึงเรื่องแย่ๆแล้วก็ฝันร้าย ค้นหาเหตุผลเหรอ เอาว่าแค่300คุณรู้เหตุผลของฝันร้ายนั่นไหมเชื่อฉันเถอะฉันจะพยายามช่วย ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันรู้สึกว่าฉันไว้ใจคุณได้นะเขาเรื่องของเรื่องก็คือฉันกลัวสามีเก่าของฉันมากเขาเป็นคนที่น่ากลัวมากเลยเขา ทำไมเขา ทำร้ายคุณเหรอ เหมือนจะโดนทำร้ายมาหรือว่าอะไรสักอย่างอะท่านผู้ชม ทำไมคุณถึงแต่งงานกับเขาล่ะพ่อแม่บังคับให้ฉันทำนะเป้าหมายในชีวิตของพวกเขาก็คือฟังดูน่ากลัวนะไม่เลยครับส่วนที่แย่ที่สุดเลยก็คือทุกครั้งที่ฉันเข้าโรงพยาบาลอ่ะด้วยกระดูกที่หักอีกชิ้นหนึ่งอ่ะแต่พวกเขาดันเข้าข้างเขาอ่ะ อ๋อเหมือนโดนใส่ร้ายอ่ะเหมือนฝั่งผู้ชายฝั่งครอบครัวของผู้ชายน่าจะใส่ร้ายอ่ะฉันใช้เวลาหลายปีมากในการ สร้างความกล้าหาญแล้วก็หนีมันออกมาในที่สุดฉันก็ทำมันได้แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องซ่อนตัวอยู่เขาคุณคิดว่าเขาจะตามล่าคุณไหมปัญหาเลยก็คือเขารู้จักคนในกระทรวงด้วยและฉันเกรงว่าเขาน่าจะรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่แล้วเขาก็จะมาทำร้ายฉันเหมือนกับตุ๊กตาฉันจะทำยังไงดีเพื่อปกป้องสิ่งนี้คุณเป็นคนดีเขาเสนอความช่วยเหลือ ฉันคิดว่าคุณต้องพักผ่อนนะคุณมีเครื่องช่วยให้นอนหลับไหมไม่เลยฉันยังไม่ได้คิดถึงเรื่องยานอนหลับเลยเดี๋ยวฉันจะหามาให้นะ โอเค เอายานอนหลับไปให้ ยานอนหลับไปให้ว่าแต่หมออยู่ป่ะหมออยู่ ไอหมอ หมอขอคุยด้วยหน่อย หมอมียานอนหลับป่ะ หมอก็ไม่มียานอนหลับว่ะ โอเค แล้วก็ผมต้องให้คนที่ชื่อลีโอเข้ามาใช่ไหม นี่ไงเขาจำเป็นต้องเช่าอพาร์ตเมนต์นี้สัก 2-3 วันยิ่งเขาเข้าใกล้โรงงานเมื่อเท่าไหร่ก็ยังมีความสุขมากโอเค มา อุ๊ย เราคุยกับอันนี้ได้แล้วถามสิ่งที่เกิดขึ้นคุณได้รับกล่องจดหมายฉันแล้วมันอยู่ที่ไหนเหรอ ไม่มีกล่องนะไม่เห็นกล่องเลยสักนิดเอาจริงดิเอากล่องนั้นมาไม่งั้นคุณจะเสียใจแน่คุณคิดจริงๆเหรอว่าคุณจะทำเรื่องตลกเกี่ยวกับหน่วยงานของเราโดยที่คุณไม่โดนทรมานอะเชี่ยมขู่กู คุณกำลังขู่ผมเหรอใช่คุณพูดถูกผมกำลังขู่คุณกับครอบครัวของคุณด้วย โอ้ชิบหายละ จ่าย 5,000 เหรอหรือว่าใช้ชื่อเสียงในการ500ในการแบบปลีกตัวออกมาไอ้เชี่ยมันขู่ผมอะมึงคิดว่ามึงตัวใหญ่แล้วมึงจะทำอะไรได้เหรอวะ ไม่สนอะกล่องมันไม่มีอะไร กล่องโง่ๆสมองโง่ๆของคุณก็ว่างเปล่าอย่ามายุ่งกับผมทำไมคุณถึงทำตัวให้ผมโกรธเหมือนกับคนอื่นเลยไอ้ข้าราชการบ้าบอพ่อของผมจะต้องฆ่าผมแน่ถ้ารู้ว่าผมถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยผมเดาว่าผมไม่มีอะไรจะเสียละผมเกลียดคนโกหกถ้าพวกมันไม่ตายคุณก็ต้องตายไอ้หนูไม่เรียกกูว่าไอ้หนูวะ มึงจะทำอะไรเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้า เอ้าไททันอีกตัวหนึ่งก็มาเหรอ อ้าว
It rained the day of Carl's funeral.
ฝนตกในงานศพของคาว
The cheap pinewood coffin was covered with rocky soil as the bleak autumn sun lumbered across the sky.
เมื่อโลงศพ ไม้สน ราคาถูกของเขาถูกปกคลุมไป ด้วยดิน ดวงอาทิตย์ฤดูใบไม้ที่เดือด พุ่งมาจากด้านหลัง
A thin fog settled over the cemetery.
หมอกกำลังก่อตัวลงบนสุสาน ของเขา
No one from Carl Stein's family was destined to live to the end of the year.
ไม่มี ใครจากครอบครัวของคาวถูกลิขิตไม้มีชีวิตอยู่จนถึงสิ้นปีไอ้เชี่ยตายหมดเลยเหรอ อ้าว อ้าวเกมจบบ่นี้ เกมจบบ่นี้ ผมอันนั้นละเขาเรียกว่าอะไรห้ามไปยุ่งกับแม่งท่านผู้ชม ห้ามไปยุ่งกับแม่งไอ้เชี่ยอพาร์ตเมนต์กูมีแต่ไททันว่ะ พูดจริงนะตอนนั้น ห้ามพกเกลือมันผิดกฎหมายนะที่จะครอบครองเกลือจากต่างประเทศ โอเคขออนุญาตติดกล้องเลเวล2ไว้ตรงนี้ แล้วก็ติดกล้อง ไม่มีเหรอกล้องผมหมดแล้วเหรอ ไอ้สักตัวอย่างน้อย2ตัว ไอ้เชี่ยห้องกูอพาร์ตเมนต์กูมีแต่ไททันแล้วตอนเนี้ยพูดจริงนะ ขอค้นห้องมึงหน่อยสิ เมื่อกี้ผมโดนแทงอ่ะ ขโมยแม่งเลยเหี้ยหงุดหงิด ขวดแตก นัมเบล อ๋อมันต้องกดของก่อนท่านผู้ชมถึงมันจะดูข้อมูลได้ ยาสูบโอเค อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เชี่ยผมพลาดของมาเยอะมากเลยดิ อ่ะกลับมาแล้วเหรอ ชอบทำกาแฟอย่างนั้นเหรอ ขอค้นหน่อยขอค้นหน่อย อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้ว ขวดเปล่ากับลูกศรโอ้โหข้อมูลเต็มข้อมูลเต็ม ขอคุยกับ อันนี้หน่อย ไอ้เชี่ยไททันอะ ไม่คือไททันดีๆเลย ขอคุยหน่อยดิ อ๋อสวัสดีครับผมชื่อคาวนะผมเป็นเจ้าของตึกแห่งนี้ อ๋อขอบคุณผมมากเลยที่รับผู้เช่าเพิ่มนะอ๋อผมชื่อลีโอนะผมจะอยู่ที่นี่สัก 2-3 วันเพื่อเข้าร่วมงานสำคัญนะ อะไรพาคุณมาที่เฮลเมอร์เหรอ อ๋อผมรู้สึกโชคดีนะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะผมถูกรางวัลลอตเตอรี่แรงงานน่ะแล้วมางานมอบรางวัล โอ้ คุยเรื่องอื่นอีกเยอะแยะคุณจะใช้เงินที่ชนะของคุณยังไงดีล่ะผมลำบากนิดหน่อยนะบ้านของน้องสาวผมถูกไฟไหม้ไปเมื่อเร็วๆนี้เธอกับครอบครัวของเธออาศัยอยู่ในแนวหน้าของเมืองโอเคผมเข้าใจละน่าจะโดนเป็นจุดที่แบบสงครามปะทะเยอะที่สุดอะผมอยากจะย้ายพวกเธอมาที่นี่อะแต่ว่าผมไม่มีครอบครัวเลยเพื่อนร่วมงานคือครอบครัวของผมแล้วผมก็จะซื้อรองเท้าทำงานใหม่ด้วยและสำหรับเครื่องมือของผมโอเคเหมือนมันจะซื้อของขวัญให้หลานด้วยนะเป็นเหมือนขวดน้ำผึ้งโอเคมีข้อมูลอะไรอีกไหม คุณต้องการอะไรไหมฉันต้องการให้คุณช่วยข่าวฉันต้องไปที่สำนักงานบริหารพรุ่งนี้จะมีพิธีมอบรางวัลฉันเป็นคนธรรมดาฉันทำงานที่โรงงานอ่ะฉันไม่เคยเป็นเจ้าของสูทเลยคุณพอจะคุณช่วยซื้อชุดสูทให้ผมหน่อยได้ไหมช่วยหาเนคไทให้หน่อยได้ไหมฉันแค่ไปช้อปปิ้งไม่ได้นะโอเคมันห้ามออกจากบ้านนะผู้ชมโอเคผมจะคิดเรื่องนั้นให้นะโอเคคุณช่วยผมได้เยอะเลยผมจะตอบแทนคุณให้ โอเค ไอหมอ หมอมีเนคไทเปล่า อุ้ยชิ้นส่วนโลหะต่างๆขโมยแม่งเลยผมว่าสำคัญเว้ย ขอขโมยไปก่อนแล้วกัน อุ้ยแว่นตา ขวดเปล่าตาประทับ หมอกลับมาแล้วเหรออย่าเพิ่งกลับมาได้ไหม ขอค้นห้องมึงก่อน เชี่ยหมอกลับไวเกินหมอกลับไวเกิน ออกด้วยความเป็นสูงออกด้วยความเป็นสูง งงสิงงสิงงสิหนู ขออนุญาตค้นห้องนะครับ คุณมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคุณเจ้าของห้องคนใหม่ เสื้อม่วง ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรแต่โอเคเสื้อม่วง อุ๊ยพบวัตถุผิดกฎหมาย ยาเบื่อหนูมีดที่คมมาก what the fuck คุณผู้หญิงที่นอนไม่หลับคุณมีมีดไปทำไม คงไม่ใช่อุปกรณ์ช่วยนอนหลับง่ายนะไม่เอานะสเก็ตน้ำแข็ง โอเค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 เราได้ข้อมูลมาเยอะมาก หนังสือรักๆใคร่ๆ ไอหมออยู่เปล่า ไอหมออ่านหนังสือไอเชี่ยทุกคนมันก็ต้องอ่านหนังสือเปล่าวะ ขอเขียนรายงานก่อนขอเขียนรายงานก่อน เราได้อะไรมาเพิ่มเยอะเลย ดอลล่าโนเอลอยู่ชั้นหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องอันนี้ดอลล่าโนเอลอยู่ชั้นหนึ่งเป็นเพศหญิงอยู่คนเดียว เป็นครูสอนดนตรีแล้วก็ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่ผมรู้ อุ๊ยอันนี้หลักฐานไม่เกี่ยว โอเคผมขอเลยนะหนอๆ800ผมขอเลยนะหนอๆ800อ่ะแล้วก็ไอเด็กเชี่ยนี่ไอเด็กมารยาทซาม ไอบรูกินชายอยู่อพาร์ตเมนต์4สภาพสมรสอยู่คนเดียวเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย แล้วก็ข้อมูลของมึงขออนุญาตขายนะครับตังทั้งนั้นอะ อุ้ย1,400ไม่เคยรวยอะไรขนาดนี้มาก่อน โอเคโอเค ขอคุยด้วยอีกรอบแล้วกัน ถามเรื่องเมืองคุณคิดยังไงกับเมืองของเราเหรอ โอ้ฉันชอบมันมากเลยมีโรงงานมากมายมีคนบอกว่าเฮลเมอร์เป็นเมืองแห่งท่อน้ำนะวันนี้ฉันไปทัวร์โรงงานเครื่องมือเครื่องไม้มาน่ะคุณสอนเราได้เยอะเลยคุณเชื่อจริงๆเหรอว่าท่อในโรงงานมันโอเคอะแน่นอนโอเคโอเคโอเคแล้วก็ถามถึงเรื่องอันนี้น่าจะเป็นเรื่องการลงทุนแน่เลยคุณจะผูกไทไหมก็ต่อเมื่อมันสะอาดนะ โอเค ไปละ ไปแล้วกูขออนุญาตเลยแล้วกัน ติดเวล3เลย ตรงนี้ติดเวล2ก็พอมั้งผมอะ โอเค ขออนุญาตค้นบ้านคุณนะครับบ้านคุณไม่มีอะไรเลย โอเคเป็นนักตกปลามีประแจมีกระเป๋าตังค์มีเสื้อกันหนาว ก็ปกติยังไม่มีอะไรโหดร้าย มียาสูบ มีบัตรเข้าโรงงานด้วย มีดัมเบล มีหม้อกาแฟ มีลูกฟุตบอล ขอข้อมูลไปเป็นตังค์หน่อยนะครับ ถุงมือน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเครื่องไว้ทำเชี่ยอะไรวะ โอเค ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นละ